ถูกสองตัวผมก็ร้องลั่นบ้านแล้ว
ยังไม่หกหลักเลยอันเนี้ย
อืม
<laughs> ถึกเลขวิ่งไง
ฮะถูกเลข
รางวัลที่สี่
ยินดีด้วยนะครับกับแอดพิรวันนะครับผม
ค่ะ
วันหน้าก็
สงสัยจะเป็นเป็นหนึ่งเลยมั้ง <laughs> เป็นหนึ่งกับสอง
ค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปเนาะ อืม
โอ้เป็นหนึ่งนี่ลำทั้งเดือนเลยนะ
รับทั้งเดือน
<laughs> ทั้งปี
ลุงจิม ลุงจิมบอกรับทั้งเดือน
นี่ครับก็ถูก แสนแสนกว่าเนาะ
ไม่ถึง
อ้าวเหรอไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึง
แปดเก้าหมื่น
โดนหักอีกอะไรอีก
อืมก็เกือบแสนแล้วกันนะเกือบแสนเกือบแสนนะครับแอดพิรวันมีโชคนะ
อืม
กับสลากกินแบ่งรัฐบาล นี่ครับกองอำนวยการของลุงจิมมี่นะครับจะตั้งอยู่ริมสระฝั่งนู้นนะครับ
เราก็เล่นปืนใหญ่ขึ้นไปเลย
มักมุมไผ่มุมมันครับ แต่ว่าคาดว่าม่วงต้นนั้นดับแท้ครับ ส่วน ปลาท้ายบ้านนะครับก็หาผักบุ้งอยู่นะครับ
ชิดเจ้ากี่ตัวข่อยชิด ว่ามาคามหวานไหม
หวานกับพ่อยายทนก็บอกว่าหวานต้องรู้ พ่อยายทนเราบอกว่าหวาน
เขาบอกว่ามะม่วงหวานเอ้ยมะขามหวาน
อ๋อ
ชิดเล่นเขาแล้ว ชิด
ปานชิดเหรอปานชิดเหรอปานชิด
สรุป
ปานชิดเหรอ
อะไรเขาเอาเอาว่า
เออ ถามหวานพ่อข่อยแล้วเนาะ
เอาแล้ว
เออ เฮ้ย
เพิ่นกินกับเขาวได้หั่นน่ะเพิ่นบอกว่าบ่ดีกินกับเขาวว่าซั่นว่า
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟออเดิร์ฟหน่อยออเดิร์ฟหน่อย
เฮ้ย
ถามหวานพ่อข่อยหั่นน่ะ
วันนี้นอนได้ด้วยบ่ ตอนบ่ายไม่ร้อนบ่
เจ้าเจ้าเจ้าขยับอีกงาหนึงเพิ่นบอกว่ามีงาสมงาหวานเพิ่นว่า
ลุงพลถึง
แม่นเชื่อเพิ่นรอด
ลุงพลถึงกับตาโล่เลยดิ เจอนี้เจอมะม่วงเออมะขามหวานชิดเข้าไป
หวานตาหวานตา
หวานตาเลยนี่นี่
แหน่ห่วย แล้วสิบ่แล้วจัง
บรรยากาศด้านหน้านะครับ รถเยอะเลยนะครับเนี่ย รถเต็มหน้าบ้านนะครับ ทางนู้นก็แอดอดิศรนะครับ โอ้ แบกยังมากเนาะน่ะ สวัสดีครับผม นี่นะครับมีของมาฝากนะครับผม แคนตาลูป
แคนตาลูปครับ
อ๋อสุดยอด
จากสกลนะฮะ
เชิญด้านในเลยพี่ แคนตาลูปจากสกลนครนะครับ
ยังมาแบกยังมาบาด
ครับผมสวัสดีครับผม
น้องนกล่ะ
เอาเสบียงมาให้ครับ
มาผู้เดียว
เอามาคนเดียวอีก
มาคนเดียวครับ
บอกให้พ่อจอดแวะพ่อไม่จอดหาเสื้อกันเลยนะ
พอพอพอพ่อส่งตัวแทนมาครับ ครับผม เพื่อนเรา
นี่ครับพาดูอีกมุมหนึ่งนะครับเนี่ย ตรงนี้จะเป็นทุ่งนานะครับไร่อ้อยทุ่งนา ฝั่งนู้นเป็นถนนใหญ่นะครับเห็น อยู่ไกลๆนะครับรถวิ่งอยู่นะครับ แล้วก็เป็นภูฝอยลมนะครับด้านหลัง บ้านชิดก็อยู่ มุมนี้นะครับอยู่มุมนี้บรรยากาศดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิว วิวหลักล้านนะครับ วิวหลักล้านเลยบ้านชิดปากแปร บ้านตากอากาศนะครับวิวหลักล้าน ไอ้เชิดเชิดยังก็
ว่าผมไม่ยังดอกครับผมไม่ยังครับผมไม่ยังครับ
ยังแสนแสนยังแสนวะ
โอ้กินน้ำครับผม
หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง เขาว่าเฮ็ดบ่พอแสนบ่
เขาบอกว่าเฮ็ดหาหมื่น
บ่
จะใครเอาพอมาเฮ็ดบุญหาหมื่นน่ะ
ให้พอมาเฮ็ดเลย
ให้พอมันมาเฮ็ดบุญหาหมื่นน่ะ
บ่อยู่ดอก
ปากดีแท้ๆมันจะได้พ่อเครื่องหลังผมบ่ได้หาหมื่นน่ะ
บ่เล็กแพงเล็กแพงซุมื้อนี้บ่ได้ดอก
แต่ซื้อมาเฮ็ดหลังคาซะนี่ก็เบิดสองหมื่นแล้วแหม่
ตอนแรงตอนแรง
โอ้ตอนแรกบ่อ่ะโอเคโอเคโอเค
ตอนแรง
บ่ทันแล้วอยู่สองหมื่น
สองหมื่นก็ได้แล้วได้แต่หลังคานี่แหม่ หาหมื่นมันจะ
อ่า
ห้าหมื่นพ่อ
ได้พ่อเครื่องหลังบ่
หลังนี้ห้าหมื่นไปเลยข่อยแน่
บอกก็ว่าอยู่
เล่นได้ข่อยสองหลังเด้อ
บอกให้พ่อมาเฮ็ดบุญหาหมื่นน่ะ
เอาแล้ว อ่าน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเอาน้ำจิ้มไปก่อนเดี๋ยวมาแรงจัดเต็ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนนะ อืม <laughs> พี่แบ่งไว้บริหารตอนเย็นหน่อย
เอามึงมาขึ้นนั่งร้านตัวนู้น
นี่นะครับอัปเดตล่าสุดเนาะก็มีดราม่านิดหน่อยนะครับ ก็ เอฟ ซี ก็ตัดสินดูนะครับ ว่าบ้านหลังนี้ ห้าหมื่นหรือไม่
เฮ็ดห้าหมื่นแล้วอีกห้าหมื่นไปใส่ เราไปเที่ยวดิ
<laughs>
เป๋าบ่
ดราม่านะครับแอดชิดสร้างบ้านห้าหมื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสิบอกลุงจัดโปรยค่อยแสนหนึ่งค่อยสิเฮ็ดค่อยสิเฮ็ดห้าหมื่นพ่ออีกห้าหมื่นค่อยเข้ากระเป๋าไว้ แปลมันมาเลย ไม่เสื่อมใจเย็น
แปดแปดแปดถึงนี้เลยบอกว่านะ
เออยิงเลยไม่ต้องเสื่อม เอางบหามือน้อยให้มัน แล้วเลยนะให้อยู่มากคือตัวให้ตัวมันนะนะ
อืมแอดชัยนะครับ ส่วนลุงก็อยู่ทางต้นมะขามนะครับผม
เรื่องไปยึดกลางเนี่ยจะเอาเหล็กสองตัดมายึดกลางซอย
ตั้มนะครับลงวาง คนละมุม
นี่เปียจะเฮ็ดกันห้องทั้งห้องได้อีกหลังหนึ่งด้วยนี่ กันกันห้องนอน
ห้าหมื่นไปไหน กระเป๋าพี่
<laughs>
เดี๋ยวมาขายของมาทำอีก
ร้อยเจ้ามาแสนหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเราค่อยขายของมาทำอีกเด้ อีกห้าหมื่นก็ไปใช้บ้างสิ
โอ้นิสัยเนาะ ให้มาแสนเฮ็ดห้าหมื่นนี่เนาะ
เออ เหลือเอาไปใส่แล้วเนาะผมไม่เห็นแม่ของผมมีแม่จ๋าแม่จ๋าเนี่ย แม่จ๋าแม่จ๋าขอบคุณจ้าแม่จ๋าขอบคุณแม่จ๋าเนาะ
ได้หัวข้อแล้วไปแล้ว
ไปแล้วได้แล้ว
ยังมาครบ
แม่จ๋าแม่จ๋าตอนนี้จะทำโรงปฏิบัติธรรมจ้ะแม่จ๋าเธอบอก เห็นพอแล้วยังว่าเบิดปีแล้วก็ปฏิบัติธรรม โปลงทำโรงปฏิบัติธรรม
นี่ครับชิดก็เดือดนะครับ เดือดพอสมควร
ทำจะทำมุก